คลิปนี้ทำอะไรครับคลิปนี้เราจะมาสร้างปราสาทในอีเกียกันนะครับโอเคเข้าไปกันเลยไปเราไปตกแต่งกันเลยเฮ้ยคุณจะปิดไว้ทำไมเนี่ย
โซนตกแต่งยังไม่เสร็จเออเดี๋
เดี๋ยวผมคิดว่าโซนเนี้ยผมคิดว่า
ยวผมกั้นห้องเอง
เดี๋
เดี๋ยวผมจะกั้น
ยวคุณโซนเนี้ยเป็นโซนอาหารนะเดี๋ยวผมขอสปอนของมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมกั้นห้องของผมเอง
ได้
ไม่ต้องมายุ่ง
ไปยิกยิกเจ
เย่ เอ
เดี๋ยวผมสร้างโต๊ะอาหารเองดีกว่า โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็สร้างโต๊ะอาหารรวมส่วนรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใหญ่น่าดูเลย
สวัสดีครับเฮ้ย
ฮะ นั่นใครนะ เอ้า
สวัสดี
มีอะไรมีเรื่องอะไรไหมครับ
โอ๊ยผมโดนพนักงานอะไรก็ไม่รู้ใส่ชุดเหลืองๆไล่ตบผมอะครับ ผมเจ็บมากเลยตอนนี้
อ๋อ
ครับ
โอเคเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรโอ้โหอีแกวิ่งไล่จับที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงโอ้โหแล้วคนที่อยู่ข้างล่างจะเป็น